ดวงชะตาของคุณในวันนี้ไพ่อยากจะบอกและสื่อสารอะไรฟังคำทำนายนี้ไปพร้อมกันนะคะไพ่อยากจะบอกกับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ สิ่งที่คุณเคยขอพร สิ่งที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้ ถึงเวลาถึงคิวแล้วนะคะ สิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณเคยบนบานศาลกล่าวไว้ คุณจะได้คุณจะประสบผลสำเร็จ สิ่งที่คุณได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เวลาและถึงคิวแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรทรัพย์ ประทานพรโชค ประทานพรความสำเร็จความมั่งคั่งให้กับคุณ และดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ จะได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดการณ์สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ คุณจะประสบผลสำเร็จไพ่พลังอำนาจกำลังจะประทานพรความสำเร็จให้กับคุณไพ่เพื่อพิฆเนศช่วยหนุนนำดวงชะตาของคุณช่วงนี้ให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยให้ดวงชะตาของคุณประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ประสบผลสำเร็จในเรื่องการเงิน การทำธุรกิจการค้าการขาย ดวงของคุณในช่วงนี้การทำธุรกิจดีได้ผลดี และประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนา ส่งต่อพลังงานดีๆนี้ออกไปขอให้สำเร็จ